สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ ชุดนี้เป็นชุดนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ ลูกสเต็ปห้าเก้านะครับห้าเก้าชักเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ลูกค้าสั่งทำฝาก็ เสื้อลูกไปนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ตีปอกหนาเลยนะครับหกสี่นะครับ ลูกห้าเก้าเหลือห้ามิลนะครับ ตัวนี้ฝาก็ย้ายวาล์วหลอดตรงให้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นย้ายนะครับ หลอดทองเหลืองอย่างดี บาวาไอดีแข็งพิเศษนะครับ ไอเสียทองแดงนะครับอทองแดงผสม สีจะออกแดงๆนะครับ ก็ตัวนี้เปิด port วัดซีซีให้เสร็จนะครับ แล้วก็มีแคมด้วยหนึ่งตัว
เก็บไว้เป็นปีเลย
นะครับนี่ครับ แคมก็สเต็ป
ไม่ใช้แล้วนะ
ห้าเก้าชักสามชักห้านั่นแหละ
จำเป็นต้องใช้
แต่ผมไม่รู้เขาเหวี่ยงเขายืดเท่าไหร่เขาไม่ได้บอกครับ แต่เขาไปไล่เอานะครับ ต่อแคมยกประมาณ หกจุดแปดถึงเจ็ดมิลประมาณนี้นะครับ เขาไปไล่เขาได้ ก็สนใจนะครับ ชุดนี้สั่งทำได้นะครับ ขายขาดหรือจะส่งมาทำก็ได้ครับ ยินดีให้บริการครับ